ช่องวินและจินฟาร์ม ควายน้ำ ควายน้ำคือควายอะไร และเลี้ยงกันอย่างไร มาติดตามไปรอชมด้วยกันได้เลยครับ โปรดกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ แหล่งเลี้ยงควายน้ำ ควายน้ำจะเลี้ยงกันมากที่บ้านทะเลน้อย ควนขนุน จังหวัดพัทลุง ควายน้ำคืออะไร ควายน้ำคือควายพื้นเมืองที่ชาวบ้านเลี้ยงในถิ่นฐานตามลุ่มน้ำและในริมทะเล โดยควายน้ำจะอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมากกว่าการอยู่บนบก โดยบริเวณที่เลี้ยงควายนั้นจะมีน้ำท่วมตลอดเวลา จึงทำให้ควายจะต้องดำน้ำเพื่อหากินหญ้า นักท่องเที่ยวเลยเรียกว่าควายน้ำ รูปแบบการเลี้ยงควายน้ำ การเลี้ยงควายน้ำก็คือจะเป็นการปล่อยให้ควายหากินโดยอิสระ โดยเจ้าของก็จะปล่อยให้มันหากินอยู่ริมทะเลในบางครั้งมันก็จะลงไปดำน้ำในทะเล ซึ่งบริเวณนี้ถ้าถึงฤดูน้ำหลากน้ำจะท่วมหมด ท่วมจะไม่มีเนินดินให้ควายอยู่ ควายมันจึงใช้ชีวิตในการดำน้ำเพื่อหากินหญ้า แต่เมื่อเจอภาวะวิกฤตปลายปี 2 ปีนี้ บริเวณนี้น้ำจมมาตลอดทั้งปี จึงทำให้หญ้าบริเวณพื้นดินนั้นตายไปเยอะ ควายเลยหาแหล่งกินหญ้าไม่ได้ ทำให้ซูบผอมและได้ตายไปเป็นร้อยกว่าตัวนะครับ ซึ่งการเลี้ยงควายน้ำในแหล่งนี้ จะมีควายอยู่ประมาณ 2-3 พันตัวนะครับ หลายๆเจ้า ซึ่งแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีคนละประมาณ 20 ตัว 30 ตัว แล้วแต่นะครับ บางเจ้าก็มีเป็นร้อย เป็นฝูงใหญ่ไปเลย ซึ่งเขาก็จะเลี้ยงปล่อย การเลี้ยงก็จะปล่อยไว้ตามธรรมชาติให้หากินเอง ซึ่งช่วงนี้ดีหน่อย น้ำได้ลดระดับลงมา ควายเลยเริ่มหากินได้ง่าย เริ่มอ้วน ขึ้นมาจากเมื่อ 3 เดือนที่แล้วที่เกิดภาวะวิกฤตขาดแคลน นะครับ เจ้าของควายก็เลยรู้สึกสบายขึ้นมาหน่อยช่วงนี้ นะครับ ลักษณะของควายเขาก็จะเดินหากินอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยครับ เวลาเขาร้อน เขาจะลงไปแช่ นะครับ ควายก็ตัวใหญ่สมบูรณ์ จึงทำให้แถวเนี้ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาดู ก็คือเขาก็จะดู นก เป็นนก ที่เกี่ยวกับ สายพันธุ์คุ้มครองเยอะนะครับ เป็นแหล่ง ซึ่งที่นี่ก็จะกลายเป็นแหล่งอุทยานนกน้ำทะเลน้อยนะครับ ที่เขาเรียก ควายเขาก็จะเดินหากินนะครับ ช่วงนี้เขาขึ้นมาบนบก บางตัวอยู่ในน้ำนะครับ ตรงนี้น้ำลึกนะครับ ควายจะลอยคอลงไปเล่นน้ำ หรือว่ายน้ำข้ามไปอีกฟากนึง หรือขึ้นบนพื้นดินอีกฟากนะครับ เพื่อขึ้นไปหากินนะครับ ไปเป็นแถวนะครับนะ เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ควายก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ซึ่งบางตัวก็จะดำน้ำลงไปแทะเล็มหญ้า ข้างล่างด้วยนะครับ จึงได้ฉายาว่าควายน้ำนะครับ เริ่มขึ้นไปอีกฟากนะครับ ซึ่ง อีกฟากโน้นก็เป็นทะเลสาบสงขลานะครับ ซึ่งอีกฟากหนึ่งก็จะเป็น ทะเลน้อยนะครับ ซึ่งจะเป็นทะเลน้ำจืด ส่วนบริเวณนี้ก็ จะเป็นทะเลน้ำกร่อยนะครับ ซึ่งเป็นทะเลสาบสงขลา นะครับ บริเวณเนี้ยควายจะอยู่กันเยอะ นักท่องเที่ยวก็ชอบมาชอบดูควายกัน มาชอบจอดรถบนสะพาน เฉลิมพระเกียรตินะครับ เพื่อถ่ายรูปซึ่งจะกลายเป็นจุดชมวิว ที่ดีนะครับแถวเนี้ย นักท่องเที่ยวจะมากันเยอะบนสะพานนะครับ ถ่ายรูป และยิ่งช่วงน้ำหลากน้ำท่วมนะครับ ก็จะไม่เห็นพื้นดิน จะเห็นแต่ผืนน้ำเชื่อมต่อสองทะเลเข้าด้วยกันนะครับ นะครับ ควายเริ่มขึ้นไปกินหญ้า ก็ตามธรรมชาติของเขา แต่ควายพวกนี้จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ควายเริ่มขึ้นมีควายเผือกด้วยครับ ฝูงนี้มีควายเผือกอยู่หลายตัว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยว ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับ จะได้ชมคลิป ที่ผมไปถ่ายจะเจาะตามคอก เลยนะครับว่าเขาเลี้ยงกันยังไงจะได้สัมภาษณ์เจ้าของ ควายด้วยนะครับว่าเขาเลี้ยง แบบไหนดูแลกันอย่างไร และเปิดขายในราคาตัวละเท่าไหร่นะครับ ซึ่งควายพวกนี้ก็ ถ้าใครสนใจติดต่อ มา สอบถามได้นะครับขายราคาไม่แพงนะครับควายพวกนี้ เหมาะเอาไปทำแม่พันธุ์นะครับพัฒนาสายพันธุ์ต่อได้เลยนะครับ เขาแข็งแรงสมบูรณ์ครับนี่คู่แม่ลูกครับ ช่วงนี้เริ่มอ้วนท้วนขึ้นมาหน่อยครับได้กินหญ้า เต็มอิ่มนะครับบางตัวก็ลงไปเล่นน้ำนะครับดำน้ำกินหญ้าครับลักษณะนี้ครับเขาจะดำน้ำ กินหญ้านะครับ หญ้าใต้น้ำนะครับเขาถึงได้ฉายาว่าควายน้ำครับ ว่ายน้ำเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุงนะครับ บ้านทะเลน้อย มีอะไรสวยงามเยอะแยะนะครับ มีนกสงวนด้วยเยอะแยะมีนกอีโก้งนกเป็ดน้ำอะไร ควายนะครับตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ กินหญ้า นู่นตรงนู้นจะเป็นอีกฝูงนึงนะครับฝูงใหญ่อยู่ไกลเลยครับ ตรงนั้นจะเป็นเกาะนะครับตรงผืนน้ำนะครับที่เห็นเป็นผืนน้ำนั่นคือทะเลสาบสงขลานะครับ ควาย ก็อย่างผมบอกครับ ควายจะอยู่บริเวณนี้ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ตัวนะครับ เขาก็จะเดินแทะเล็มหญ้าช่วงนี้น้ำลดลงมา เดี๋ยวอีก2 เดือนน้ำก็จะท่วมหมดนะครับตรงนี้สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ ข้ามทะเลนะครับ เพื่อเชื่อมต่อจาก2จังหวัดนะครับ บ้านทะเลน้อยกับบ้าน ไอ หัวป่านะครับอำเภอระโนดนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยลดระยะทางไปด้วยนะครับ ซีกซ้ายมือก็จะเป็นทะเลสาบสงขลาขวามือก็จะเป็น ทะเลน้ำจืดทะเลน้อยนะครับ ตรงนั้นเรียกเกาะใหญ่นะครับ ควายเดินกินหญ้ากันอยู่ ควายพวกนี้ก็ชอบอยู่กับน้ำที่ส่วนใหญ่นะครับ อย่างผมบอกครับ เพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในกับน้ำเนี่ยประมาณ 80% นะครับ ยิ่งเป็นช่วงน้ำหลากเนี่ยก็คือ 100% เต็มเลยนะครับ จะอยู่กัน ยกเว้นว่าถ้าน้ำปีไหนน้ำเยอะจริงๆ ควายไม่สามารถยืนนอนหลับได้ เจ้าของเขาก็จะมาต้อนเข้าคอกนะครับ ซึ่งเขาจะทำคอกแบบ ถมดินสูงนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ควายเยอะนะครับ มีทั้งควายเผือก ควายดำนะครับ ควายเผือกก็เยอะนะครับ ดูนะครับ เดินกินหญ้ากันอย่างมีความสุข ถ้าใครมีโอกาสได้มาจังหวัดพัทลุงนะครับ อย่าลืมมาที่สะพานเฉลิม พระเกียรตินะครับ มาถ่ายรูปเป็นจุด แลนด์มาร์คได้เลยนะครับ สวยนะครับ ตรงนี้เกาะใหญ่นะครับ ตรงนี้ฟาก เดี๋ยว นะครับฟากนี้จะเป็นเนี่ยครับ นี่คือควนพนังตุงนะครับ เนี่ยครับเป็นฟากนี้จะเป็นบ้านทะเลน้อยนะครับ ซึ่งจะเป็นทะเลน้ำจืดนะครับ นี่ก็คือฝูงใหญ่อีกฝูงนะครับ ควายก็จะ เดินหากินอยู่อย่างนี้นะครับ โดยที่เจ้าของเขาไม่ได้มาไล่ต้อนนะครับ ควายของเขา มันจะเดินหากินแล้วก็ พอตกค่ำมาเขาก็จะหาหลับนอนอยู่บริเวณนี้ครับ ดูให้ดูอีกรอบนะครับ บ้านทะเลน้อยนะครับ อันนี้เป็นทะเลน้ำจืดนะครับ แหล่งน้ำจืดมีปลาน้ำจืดมีอะไรเยอะแยะ ซึ่งก็มีของขึ้นชื่อก็คือปลาดุกร้านะครับปลาดุกร้าจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็มาบ้านทะเลน้อยนะครับ ตัวนี้แม่ควาย แม่ควายใหญ่ สวยอ้วนเริ่มอ้วนแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนผอมเห็นซี่โครงเลยนะครับ นี่ควายน้อยนะครับ เกิดใหม่เยอะ นะครับ ควายตัวใหญ่ๆนะครับ ถ้าความสูงเฉลี่ยก็จะตกอยู่ที่ตัวความสูงประมาณ 125 ถึง 140 นะครับ บางตัวก็สูงใหญ่นะครับ น่าจะเอาไปทำแม่พันธุ์ได้ดีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ควายเผือกก็เยอะนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ผมมีคลิปได้ทำไว้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยอัพให้ดูนะครับ มีเปิดราคาควายแม่ลูกไว้ด้วยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แม่ควายก็ตกราคาประมาณ 30,000 ถึง 35,000 นะครับ แล้วแต่ราคาอยู่ประมาณนี้ครับ 35,000 ถ้าตัวสูงใหญ่ก็ราคาไม่เกิน 40,000 นะครับ ลูกควายเผือกครับกำลังน่ารักเลย เพิ่งคลอดออกมานะครับ ควายเผือกนะครับ ควายก็เดินหากินกันอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครได้มาเที่ยวจังหวัดพัทลุงก็อย่าลืมแวะมาชมควายน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านทะเลน้อยนะครับ ขับรถข้ามสะพานเฉลิมพระเกียรติไปเนี่ยก็จะเห็นควายน้ำอยู่ทั้งสองฟากสะพานเลยนะครับ อย่างผมบอกนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวนะครับ มีอะไรให้เที่ยวเยอะแยะ ของกินของฝากก็อร่อยนะครับ ของฝากก็เยอะแยะ พวกกระเป๋ากระจูดนะครับ เป็นของฝากอย่างดีเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากจบคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำช่องและนำสาระดีๆมาฝากกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ